การได้สั่งสมบุญไว้ มาแต่ปางก่อนนั้นเป็นมงคลสูงสุด เพราะบุญที่ได้สั่งสมมาแล้วจะไม่มีคำว่าสูญเปล่าไปไหน แม้บุญนั้นจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็น แต่เชื่อเถอะว่าคำว่าสูญเปล่าไปนั้น ย่อมไม่มี เมื่อถึงคราวที่จะให้ผล เขาก็จะให้ผลตอบสนองตลอดไป เปรียบประดุจเหมือนเราเอาปุ๋ยเอาน้ำไปใส่ลงโคนต้นไม้ เราจะใส่ปุ๋ยไปมากเท่าไหร่เราใส่น้ำไปมากเท่าไหร่ปุ๋ยและน้ำนั้นมันก็หมดไปหมดไป แต่ไม่ได้หมดสาบสูญไปไหนอย่างแน่นอน หากไปซ่อนอยู่ในต้นไม้ พอถึงวันดีคืนดีควรต่อการแตกดอกแตกผล มันก็แตกดอกแตกผลมาให้เจ้าของได้ชื่นอกชื่นใจ บุญทั้งหลายที่พวกเราได้สร้างไว้ได้บำเพ็ญไว้ก็เช่นกัน มันจะตอบสนองเราเมื่อถึงโอกาส ที่ควรต่อการตอบสนอง อย่างปฏิเสธไม่ได้ และเมื่อบุญนั้นตอบสนอง ไม่ว่าจะตอบสนองต่อท่านผู้ใดบุญนั้นล้วนแต่ ตอบสนองไปในทางที่ดี ให้มีความสุขความเจริญ ไปอย่างแท้จริง